Once again, Thailand.
สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย พี พี ที วี เกมปลายนิ้วมหัศจรรย์ เกมนี้ผู้กล้าทุกคนต้องผ่านด่านเครื่องกีดขวางเก้าอย่างโดยต้องเลี้ยงแท่งไม้ด้วยนิ้วชี้และนิ้วกลางเริ่มจากการเดินไปตามทางโค้งขวามือตามด้วยบันไดบากีดขวางจากนั้นต้องข้ามผ่านคอลูกตุ้มแกว่งไปให้ได้ปีนขึ้นบันไดแคบตามด้วยสะพานแคบก่อนจะไปถึงจุดหยุดพักหลังจากพักสั้นๆผู้กล้าจะต้องค่อยๆประคองไม้ผ่านใบพัดที่กำลังหมุนไปให้ได้จากนั้นจะต้องผ่านหุบเขาทั้งห้าและยังจะต้องเลี้ยงไปจนถึงโค้งรูปตัวเอสใครสามารถไปถึงเส้นชัยได้ด้วยเวลาที่ดีที่สุดจึงจะเป็นผู้ชนะ ผู้เข้าแข่งขันที่จะมาแข่งเกมของเราในวันนี้คือคุณชัยพรอนุวัฒน์เมธีหรือคุณเอ็มอาชีพค้าขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
สวัสดีครับ ผมชัยพรอนุวัฒน์เมธีชื่อเอ็มนะครับ อายุ สี่สิบเก้า ปีครับ อาอาชีพก็เป็นเจ้าของธุรกิจเกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ไอ ซี พวกรีเลย์ครับ
คุณเอ็มหนุ่มผู้เชี่ยวชาญและรอบรู้เรื่องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ถ้าถามมาคุณเอ็มก็สามารถตอบได้ทุกเรื่องแหละครับอย่างนี้เรียกได้ว่ารู้ลึกรู้จริงเลยนะครับเอ๊ะแล้วรู้จักรายการของเราได้ยังไงครับ
เรารับทราบข่าวสารข้อมูลก็จากโมเดิร์นไนน์นะครับ รายการแชมป์เฉือนแชมป์นะครับ ทางรายการก็จะมีพิธีกรคุณแหลมอะไรอย่างเงี้ยคุณคุปก็จะมาประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าก่อนว่า ให้พวกเราเตรียมตัวไว้ก่อน จริงๆแล้วอยากแข่งแข่งทุกเกม แต่ที่อยากมากที่สุดนี่ครับ ปลายนิ้วมหัศจรรย์ครับ ซ้อมอยู่ทุกวันแล้วครับ ส่วนใหญ่ก็ในบ้านแล้วก็บริเวณรอบๆสวนเนี่ยครับสวนใกล้บ้าน เราก็ยิ่งถ้าวันหยุดเนี่ยเราจะออกมาซ้อมก่อนเช้าๆนะครับ คนก็ยังไม่เยอะเด็กก็ยังไม่ไม่ไม่มาเยอะอะเราก็แอบเนียนนะครับ แอบเนียนเราก็จะไปซ้อมกับเครื่องเล่นของเด็กๆอะฮะ ก็คือจะมีซิกแซกตัว เอส อะไรอย่างเงี้ยมีบันได ทางโค้ง มีทั้งลักษณะของ เขาเรียกอะไรนะ บันไดที่มัน สะพานโยกใช่ใช่สะพานโยกเนี่ยฮะมันจะเหมือนมากเลยครับ มันเหมือนกับว่าเราเราอ่าเราเราอยู่ในสนามจริงเลยครับ ของปันสุเกตไทยแลนด์จริงๆนะครับผมผมก็เลยต้องมาซ้อมที่นี่ประจำอะครับ
แม่ถึงขั้นลงทุนตัดไม้ไผ่เอามาเหลาเพื่อทำเป็นอุปกรณ์ซ้อมกันเลยทีเดียวดูจากขนาดและรูปร่างของไม้แล้วใกล้เคียงกับของจริงที่ใช้แข่งในรายการเลยนะครับเนี่ย มีวัดขนาดไม้ด้วยครับละเอียดจริงๆแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเหมือนของจริงหรือเปล่านะครับคุณเอ็มยังไงก็พยายามเข้านะครับ
ถ้าหากเราเรามุ่งมั่น และเรามีจิตใจที่จะต่อสู้เนี่ยผมว่าคิดว่าทุกคนเนี่ยครับมีสิทธิ์ที่จะเข้ามาใน Unbeatable บันสุเกะไทยแลนด์เนี่ยครับ เออความคาดหวังนี่ผมก็คิดว่าผมก็ทำสุดฝีมือแล้วครับ สุดเต็มที่เลยอะครับ แล้วก็อยากจะจารึกชื่ออยู่ในบันสุเกะไทยแลนด์นะครับ คือเป้าหมายของผมเลยครับ
เราทุกคนนั้นต่างคนต่างตามหาฝันด้วยวิถีของตน และความฝันนั้นสามารถเกิดขึ้นอยู่ที่ตัวเรานะครับ อยู่ที่ว่าใครจะอดทนอยู่กับความฝันให้กลายเป็นความจริง ถึงอย่างไรก็ตามไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้หรอกครับ และคุณเอ็มก็มีความมุ่งมั่น และเราก็ขอให้คุณเอ็มสร้างฝันนั้นให้เกิดขึ้นให้ได้ครับ เรามาดูกันนะครับว่าคุณเอ็มจะสามารถบังคับเจ้าแท่งไม้ในเกมปลายนิ้วมหัศจรรย์ได้หรือไม่ การฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอจะช่วยทำให้คุณเอ็มประสบความสำเร็จ และคว้าชัยในเกมนี้ได้หรือไม่ใน Unbeatable Bansuke Thailand เราไปเริ่มกันเลยครับ
คุณเอ็มครับ พร้อมแล้ว
มาดูลีลาของคุณเอ็มกันนะฮะ
ครับ แม่ประตูของเราเปิดออกมาเกือบฟาดผู้แข่งขันเหมือนกันครับ
วันนี้ก็ ฝึกซ้อมมาอย่างดี
อืม
ไปซ้อมกันที่รถไฟความเร็วสูงครับ
โอ้โหเอามีเลยเหรอครับโอ้เหรอฮะโอ้นี่ผมตกข่าวอืม
มีแล้ว ต่างหาก ใช่ใช่ เร็วสูงปาด
เหรอฮะอืม
ก็จะผ่านหน้าบ้านผมเนี่ยแหละ
อ๋อครับ
นะครับคุณลุง
โอ้โห
นี่ เล่นลีลาดเลยนะ
มา ใช่ครับมานี่กำลังจะพูดอยู่พอดี
ภาพจังหวะดูดูเอวบั้นเอวค้รับดูบั้นเอวคุณลุงโอ้โห
โอ้สวยมากครับโอ ครับพริ้วครับพริ้วทีเดียว โอ้
อายเลยเนี่ยผมอายเลย
ฮะ โอ้นี่เลยครับ นี่นี่ครับอันนั้นนั่น
วนไปทั่วครับ
วนวนนะ
วนไปทั่วช็อตหูตัวเองด้วยเอา
โอ้โหเอาเอาเข้าไปครับ
อายครับ
คุณเอ็มออกตัวมาได้แบบมีทักษะที่ดีเลยทีเดียว แต่เมื่อมาถึงด่านบันไดก็ดันพลาดไปซะได้ แบบนี้ต้องฝึกเลี้ยงม้าในภาคสนามให้มากกว่าเดิมนะครับ ในช่วงหน้าท่านจะได้พบกับเหล่าผู้กล้าที่ควงคู่กันมาแข่งรถเข็นแมวเหมียว ในเกมเหมียวซิ่งวิ่งสู้ฟัด ต้องคอยลุ้นกันต่อว่าใครจะเป็นผู้ชนะของเราในแชมป์เฉือนแชมป์ชุด Unbeatable Bansuke Thailand
Once again, Thailand.